สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Reel and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเช่นเคยแล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ
อยู่กับน็อตนะครับ ก็ไม่รู้ยังจำทีมดนตรีนี้ได้อยู่หรือเปล่าแทนแทนแทนแถดาแดนแถดา แดน
Star Wars ใช่ไหม Darth Vader เอาใหม่เปล่า
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังที่เข้ามาชนโรงเรื่องใหม่ของค่าย Marvel ซึ่งก็คือเรื่อง
The Marvel
อยากจะบอกก่อนเลยว่าพี่น็อต มันเป็นหนังเรื่องที่เราไม่ได้ตาม แล้วเราก็มีความสับสนสูงมาก
อ่าฮะ
หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างหนังว่านี่มันเป็นการรวมตัวของ Super Hero ฝั่ง ฝ่ายหญิง แล้วก็ตอนแรกอ่ะมันน่าจะเป็นหนังภาคต่อปะก่อนหน้ามันจะมีเรื่องอะไรกัปตันมาเวลปะ
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้ก็ The Marvel ใช่ไหมแล้วมันยังมี
อ่าฮะ
Miss Marvel อีก
อ่าฮะ
ซึ่งตอนแรกเราเข้าใจว่าทุกคนคือแบบคนเดียวกันหมดสุดท้ายเขาคือคนเดียวกันหรือคนละคนกันเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่แฟน MCU หรอกที่งงเพราะว่าจริงๆแฟน comic เองก็ถึงกับปวดกะโหลกเหมือนกัน
เออ
เพราะจริงๆเนี่ยไอ้ title ของ Marvel เนี่ยมันใช้กันแบบฟุ่มเฟือยมาก
อืม
แล้วแบบ เหมือนถ้าน้องหมวกดูแบบพวกมวยปล้ำนะเหมือนแบบใครมาเป็นตำแหน่งของเจ้าของเข็มขัดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีการส่งต่อชื่อ
อืม เออ มันใช้ชื่อของค่าย comic อะที่มันชื่อ Marvel อะพอเขาเอาชื่อเนี้ยมาสวมมันเหมือนเป็น product พอมันเป็น product แล้วมันทำให้เหมือนเราเป็นผู้บริโภคแล้วเราจะรู้สึกว่าเราสับสน ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยมันคือคนละ product ว่ะ
จริงๆแล้วไอ้คำว่า Marvels เนี่ย มันเป็นการแย่งลิขสิทธิ์มาจากหนังสือการ์ตูนก่อน ระหว่างค่ายกับค่าย แล้วก็เพียงแค่ว่าพอมันนิ่งเป็นค่าย The Marvel ไอ้พอมันนิ่งเป็นค่าย Marvel แล้วใช่ไหมมันถึงค่อยมาดึงลิขสิทธิ์เพราะตอนแรกอ่ะไอ้ตัวละครมันชื่อ Marvel
อืม
V E L L ด้วยซ้ำนึกออกใช่ไหมมันไม่ได้แบบสะกดอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ตอนหลังก็คือเหมือนพอได้ลิขสิทธิ์แล้วก็คือกลับมาใช้ Marvel
อืม อันนั้นคือที่มา
อันนั้นคือที่มาของตัวละครชื่อนี้ก่อนจากนั้น
อืม
ตัวไหนเป็นคนสวมบทชื่อนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกที
อืม
ถ้ามาในเรื่องของหนัง
ครับ
The Marvels เนี่ยต้องบอกว่า หลายคนแหละไม่ได้เกาะ MCU นะ
อืม
เพราะว่ามันน่าจะจบที่ Endgame แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของโควิดด้วย
อ่า
จากนั้นมาก็ผมดู Disney Plus อะไรก็มันก็ดูเปะปะเปะปะไปรวมถึง
อืม
กระแสต่างๆที่ทาง Disney เองอ่ะ พี่คิดว่าเขามีอิทธิพลต่อ Marvel
อืม
เพราะว่าไอ้เควินเฟกี ของ Marvel อ่ะไม่สามารถ แบบเขาเรียกว่าอยู่สูงสุดได้แล้วมันก็ต้องมีเรื่องของนโยบายของทั้งตัว Disney เองตัวเกี่ยวกับกระแสต่างๆองค์กรต่างๆ NGO อะไรพวกนี้เข้ามาแบบเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแหละ
อืม อือฮึครับ
อ่ะเรามาคุยกันที่ The Marvels ก่อน
อืม
จะบอกว่ามันต้องการคนที่จะดูหนังเรื่องนี้ได้เนี่ยต้องผ่านการดูถึง4เรื่องด้วยกัน
อืมแปลว่านี่เรา อย่างสมมุติอย่างตัวมงไม่เคยดูมาก่อนเงี้ยเห็นผ่านๆผ่านๆเข้าไปดูนี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ่าฮะ
น่าจะมีความรู้เรื่องแต่อาจจะไม่อินหรือเปล่าอาจจะไม่ได้แบบเก็บพวกเกร็ด หรือว่าตัวละครอะไรขนาดนั้น เรียกว่าประมาณนี้ได้ไหมหรือว่าต้องเฉพาะแบบแฟนต้องดูครบสี่เรื่องก่อนที่จะเข้าโรง
พี่ว่า อาจจะเขาอาจจะไม่ได้อิงอะไรมากเพราะว่าไอ้เรื่องการใช้มุกแบบดูเรื่องนู้น
อืม
end credit แล้วมาต่อเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันจบไปแล้ว
อืม อืม
มันจบไปสักพักแล้วพอมาโดนDisney
อืม
Plus เข้ามาแล้วมันมีหลาย
อืม
target แบ่ง target นะเดี๋ยวมาคุยเรื่อง
อืม
target ไปคุยกันเรื่องไอ้ตัวละครที่ว่านี่ก่อน
อ่ะ
อย่างตัวละครของกัปตันมาเวลเนี่ยก็ตัวละครที่แสดงโดยบรีลาสันเนี่ยที่ชื่อ ในบทบาทก็คือแคโรลเดนเวอร์เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของกัปตันมาเวล 2019
อืม
ตรงนี้หลายๆคนที่ตาม Endgame มาคิดว่าน่าจะ คุ้นและได้ยินและมีการได้ดู
อ่า
เพราะว่า มันเป็นการปูแบบว่าเป็นการกำจัดธานอสเนะเป็นตัวละครอีกตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญ
อืม อืม
แต่ ตัวละครอีกตัวละครที่แบบอาจจะ Easter egg มาในช่วงกัปตันมาเวลเนี่ย ก็คือตัวโมนิก้าแรมโบเนี่ยซึ่งมาทั้งตัวโมนิก้าตอนเด็กและตัวแม่เนี่ยอันเนี้ยจริงๆก็ปูมาตั้งแต่กัปตันมาเวลแล้วล่ะ
อืม
แต่ตอนที่แบบโตขึ้นมาเนี่ย ต้องไปต่อใน Disney Plus
อืม
อ่ะอันเนี้ยคิดว่าคนที่ดู Marvel มาก่อน ในพวก phase แรกๆอ่ะก็ยังตามต่อ Disney Plus เพราะว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า ซีรีส์เปิดตัวมินิซีรีส์เปิดตัวก็คือ WandaVision
อืม อืม อืม
อ่ะเพราะว่ามันยังมีตัวของ Avengers ทีมเก่าเนะยังมี
อ่า
Wanda กับมี Vision อยู่เพราะฉะนั้นแฟนๆก็ได้เห็นโมนิก้าแรมโบ
อืม อืม
ในเวอร์ชันที่โตแล้วเนี่ยแต่ประเด็นเนี่ยก็คือคนที่3นั่นก็คือมิสมาเวล
อืม อ่า
อันเนี้ยมันหนักนิดนึงเพราะมิสมาเวลเนี่ย คือกว่าจะได้ on air แล้วกันมันมาในยุคของการตลาดของดิสนีย์เข้ามาแบบมีอิทธิพลแบบค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วมีการใช้คำว่าrepresentation ก็คือ เอาตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นมุสลิม
อ่า
อิสลามที่เป็นมุสลิมคนแรก
อ่า
ให้เกิดขึ้นนะ
อ่า
นึกออกไหม คืออาจจะมีคนบอกเอ้ยไม่ใช่นะเคยมี ใน Eternal
อ่า
แต่อันนั้นน่ะมันเป็นอินเดีย
อ่า
ฮินดูนะอันนี้เป็นแบบมุสลิมเลยมุสลิมนึกออกไหมเป็นสาวจากนิกายชีอะในตัวละครก็เขียนอย่างนี้แต่ก็
อ่า อืม อืม อืม
มีการเล่นเรื่องเนี้ย แบบเวอร์ชั่นการ์ตูนแล้ว
อืม
ถามว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็น identity politics หรือเปล่าก็ถือว่า มันก็อาจจะมีการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ตัว 2014 แล้วเพราะการ์ตูนเวอร์ชันนี้คือ
มัน
2014
มันเป็นการ คนเขียนบทเอามาเขียนใหม่หรือว่ามันเป็นตัวละคร original ดั้งเดิมอันนี้คือคำถามของเรา
คือต้องบอกจริงๆนี่มันจะมาสู่จุดที่พี่บอกว่ามันงงแล้วเพราะว่าที่หมวกถามว่ากัปตันมาเวลมาเวลมิสมาเวลเนี่ยจริงๆแล้วมิสมาเวลคนแรกอ่ะก็คือแคโรลเดนเวอร์
อืม
ที่เป็นกัปตันมาเวลในเวอร์ชัน MCU นี่แหละจริงๆเขาใช้ชื่อมิสมาเวลก่อน
อ่า
แล้วมิสมาเวลอันเนี้ยก็คือ MCU Miss Marvel น้องกัมมาลาคาน ได้น้องอีมานเนี่ย
อืม
มาเล่นใน Disney Plus เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นตัวละครลำดับที่4นึกออกไหม
ครับ อ่า
เพราะว่าเหมือนเวลาเราดู Spider-Man เนี่ยมันจะมี Spider-Man Miles Morales Spider-Man อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าก็คือทำมานานรีเมคมาเยอะ
รีเมคมาเยอะ
สุดท้าย ก็คือชื่อที่เกาะก็คือยังเป็น Spider-Man ยังเป็น Batman เหมือนเดิมแต่ว่าจะทำไงให้คนไม่งงก็กลายเป็น multiverse ไป
คือใช่สุดท้ายมันก็ ในมุกการ์ตูน comic นะก็มีการแบบเหมือน
อ่า
reboot ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ย
อ่า
ตัวนี้คือ Miss Marvel ลำดับที่4แล้วก็มีการเอาเรื่องของ Identity Politics มาใช้ใน comic นะ
อืม
แล้วมันก็เป็นจังหวะที่ทางดิสนีย์นั่นแหละก็คือทางดิสนีย์ที่เป็นเจ้าของ Marvel เนี่ยดึงมาใช้ แต่หมวกเข้าใจคำว่า represent โดยที่ไม่ใช่เจ้าของประเทศไหม เหมือนถ้าเกิดเราดูหนังไทยอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ว่าต้องมีการลำไทยฟ้อนลำหรือเฮ้ยมาจกส้มตำคือเราไม่ได้ใส่อะไรอย่างนั้นเนี่ย
อืม อ่า อืม
แต่พอมันเป็นคนอเมริกาต้องการนำเสนอนึกออกไหมในเรื่องก็ต้องใส่แบบชุด วัฒนธรรม
อืม
ความสัมพันธ์ของคนในบ้านก็คือ
อืม นี่เลยซอฟต์พาวเวอร์
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งไม่ใช่เจ้าของประเทศนึกออกใช่ไหมถ้าเกิดเราดูหนังของมุสลิมเองโดยคนมุสลิมทำเขาดูกันเองเนี่ยเขาก็ไม่มาพูดเรื่องนี้แล้ว
อืม เออ อืม
แต่พอการที่จะมาใส่เรื่องนี้เข้าไปอีกอ่ะมันเลยทำให้ message เนี่ยมันไม่ได้ไปตรงที่เรื่อง
อืม
แล้วพี่คิดว่าปัญหาอย่างนี้ไหม เรื่องของ Marvel เนี่ย พี่คิดว่าเขาต้องเลือกคนดูแล้ว ถ้าคนดูประเภทอย่างเราที่เกาะมาตั้งแต่กัปตันอเมริกา
อืม
เกาะมาตั้งแต่ไอรอนแมนนะที่เป็นตัวชู
อืม
Marvel ให้มันเกิดแบบปัจจุบันเนี่ย
อืม
แต่ เขากลับเลือกการไปต่อแบบพวกกลุ่มผู้ชมรุ่นใหม่อ่ะ
อืม
คือมันมีจุดตรงนี้อีหมานจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมาะกับการไปอยู่กับพวก Hawkeye ใน Disney Plus มากกว่าเพราะว่ามันเหมือนมันจะลดความเป็น
อืม
ความรุนแรงอ่ะลดลงแล้วก็ให้รู้สึกเหมือนหนังครอบครัวเด็กดูได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็มีตัวละครฮีโร่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
แต่ แต่นโยบายดิสนีย์ก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นเด็ก หรือว่ากลุ่มที่เป็น คือไม่ใช่กลุ่มวัยทำงานหรือกลางคนขนาดนั้นอะถ้าสังเกตก็จะเป็นกลุ่ม teenager ใช่ไหม coming of age หรือว่าเป็นเด็กเล็กเขาพยายามครอบคลุมให้หมดอะแล้วก็ถ้าอย่างเราโตขึ้นมาหน่อยมันก็อาจจะเป็นกลุ่ม Star Wars อะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าถ้าอย่าง Iron Man ก็มันก็เติบโตไปด้วยกันนะเนอะการทำภาคต่ออย่างเงี้ยคือมันผ่านมากี่ปีแล้วล่ะแบบเด็กมันก็โตขึ้นตอนนี้ก็คงเรียนจบทำงานกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนดูก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือเขาพยายามจะจับกลุ่มตลาดอื่นๆเพื่อให้แบบให้คนมาดูอย่างที่พี่น็อตเกริ่นไปอย่างเงี้ยว่าเหมือน เอาหนังไปฉายโรงเสร็จแล้วก็ ทำซีรีส์ sequel หรือภาคต่อภาคแยกออกมาแล้วก็พยายามให้คนมาตามต่อใน Disney Plus ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณ subscribe คุณก็เป็น member แล้วก็โอเคดูซีรีส์ที่เป็นเหมือน ภาคแยกหรือภาคเสี้ยว อืม
คืออย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ย มันดีถูกป่ะมันเป็นคอนเซปต์ที่แบบโอ้โหโลกสดใส
เออ
ทุกคนพ่อแม่ลูกมาดูแต่ให้นึกสภาพ
อืม
หมวกลองเอาโนแลน ไปกำกับ Spy Kids
<laughs>
<laughs> หมวกเข้าใจสิ่งที่พี่พูดไหมคือ feel ของแฟนโนแลนน่ะแต่บอกเฮ้ยมันต้องมีเด็กมาดูด้วยมันต้องทำให้เด็กมาดูหนังโนแลนได้เอาอย่างนี้โนแลนไปกำกับ
เออ อา
Spy Kids แล้วกัน
อืม
คือเข้าใจใช่ไหม
อืม
คือ feel ของ Marvel อ่ะมันเป็นอีกแบบนะเราดู Endgame มันเฉาะหัวธานอสอ่ะมันไม่ได้เด็กดูแต่แรกแล้ว
อา อา
คราวเนี้ย ผู้ชมมันถูกแบบลดลงไปเพราะจริงๆอ่ะมันจะมีฮีโร่หรือมันจะมีคอนเทนต์ให้เล่นได้เพราะมันใหญ่
อืม
นึกถึงโลกใหญ่สวนสนุกอ่ะ
อืม อืม
นึกออกใช่ไหมสวนสนุกที่คุณก็มีสวนสนุกของเด็กได้ถูกไหม
อืม
คุณก็มีสวนสนุกของผู้ใหญ่ได้รวมกันเครื่องเล่นหลายๆเครื่องเล่นแต่มันแยกกันชัดเจน
ครับ อาแน่นอน
มันเป็นแบบนั้นนะมันควรถูกต้องไง
อา อืม
แต่เขากลับมารวมกันแล้วปัญหาคือ The Marvels นี่แหละ
อืม
มันเป็นแบบที่พี่บอกคือสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ติดอะไรกับกัปตัน Marvel นะแล้วพี่ก็ยังโอเคกับ WandaVision เพราะว่า
อืม
ถึงมันจะถูกลดทอนความเป็น Endgame ไปเยอะแต่พี่ก็สนุกไปกับมันเพราะฉะนั้นตัวละครแบบกัปตัน
อา
Marvel กับ โมนิก้าแรมโบอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ติดแต่พอมา
อืม
Ms. Marvel อ่ะมันมีความสดใสน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะ
อืม
การถ้าหมวกไปดูนะมันคือ เคยดูหนังจักรวงไหม
ครับ
คือพี่ไปดู Ms. Marvel ใน Disney Plus คือพี่ได้ feel นั้นนะเหมือนสี่กุมารน่ะเวลาสู้กันน่ะ
เสด็จพี่ <chuckles> เกาะเพชรเจ็ดสี <chuckles>
คือ มันเป็น feel นั้นน่ะแล้วอยู่ดีๆมันถูกมาใส่ตัวละครนี้รวมกันน่ะพี่ยังเสียดายอยู่เลยว่า
อา อืม
ถ้าเกิดใครดูDoctor Strange ใช่ไหมเขาแนะนำตัวละครอย่างไอตัวที่ชื่ออเมริกาอย่างเงี้ย
อืม
ที่เป็นน้องที่สามารถ warp แบบมี portal อ่ะ
อืม
สามารถไปอีกต่างมิติได้อย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่เพิ่งมาแนะนำในหนังเลยแต่หนังมันโหดไงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เราจะรู้จักตัวละครคนนี้ตัวนี้นึกออกไหม
อืม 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 อืม
พี่คิดว่า มันมีปัญหาอยู่ตรงเนี้ยว่ากลุ่มผู้ชมไหนที่จะเข้ามาดู The Marvel ตัวเนี้ย
อืม
แล้วอีกอย่างคือ สรุป จะไปต่อยังไง
อืม
แล้วการใช้ชื่อ The Marvel จริงๆมันควรจะดึงคำว่า Marvel เนี่ยให้กลับมาสู่จุดเดิมไหมดิสนีย์ยังต้องการอะไรอยู่อันเนี้ยคือจุดที่พี่คิดว่า
อืม อืม นั่นสิก็
มันก็น่าสนใจที่เราต้องมานั่งคุยกันอีกสักนิด
อืม ก็คือคำถามหลัก เหมือนที่เราเคยคุยกันน่าจะเคยคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งที่ว่ามันควรจะไปต่อหรือมันพอแค่นี้กับกระแสที่คนดูเริ่มอิ่มตัวกับหนัง Super Hero อ่ะแต่อย่าเพิ่งวางใจนะไม่ใช่ว่าหนังมันน้อยลงนะถ้า line up ปีหน้า 2024 ที่กำลังใกล้จะเข้ามาถึงเนี่ย ในอีก 1 เดือน 2 เดือนข้างหน้าเนี้ยยังมีหนัง Super Hero ที่เตรียมจะชนโรงมาอีกหลายเรื่องเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเรื่องแรกก็คือ Deadpool 3เนี่ยเข้ามาแต่อันนี้น่าจะเป็นวัยคนโตหน่อยไหมเพราะว่ามันจะออกเป็นแนว sarcastic แล้วก็น่าจะมีแฟนตัวยงมันน่าจะ niche ประมาณหนึ่งอ่ะคนติดตามสำหรับคนที่ดู Deadpool
พี่จะบอกจุดสังเกตของคนที่เป็นแฟน Marvel ให้ฟังนิดนึงนะ
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี้ย มันมี การแซวใหญ่ แซวครั้งแบบแรงเลย
อืม
ของ Paramount Plus
อืม
ก็คือ South Park
ครับ
น้องหมูนึกจากการ์ตูน
อ่าอ่า
South Park ไหมใครไม่รู้จักจะเป็นแบบการ์ตูนแนวเขาเรียกว่า
เคย
low cost
อืม
comic
อืม
คือเป็นการ์ตูนแบบเหมือนกระดาษแปะ
อืม
ตัวกระดาษแปะทำแบบง่ายๆอย่างเงี้ย
รู้จักมาตั้งแต่เด็กแหละแต่ว่าพอเคยจะหาหรือไปดูไปดูมาเอ้ยมันไม่ใช่การ์ตูนเด็กนี่หว่ามันเป็นการ์ตูนผู้ใหญ่เหรอ
คือเอาจริงๆคือคำพูดเนี่ยมันใช้คำว่าแค่ระดับหยาบโลนยังคิดว่าน้อยไปนิดนึง <laughs> ที่พูดว่า South Park ขึ้นมาเพราะว่าเขามีการแซวมาเวลเว้ย Into อะไรนะ Pandoverse
อืม
ถ้าพูดชื่อผิดขอโทษด้วยแต่ประมาณนี้คือพี่ก็มีโอกาสได้ดูแล้วกันมันของ Paramount Plus นะ
อืม
แล้วก็เรื่องเนี้ยแซวขนาดมีแคทเธอรีนเคนเนดีเนี่ย
อืม
คือเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยนึกออกไหมแล้วก็แซวประมาณว่าถ้ามีแคทเธอรีนทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อืม
หรือเป็นเธอไม่ใช่แคทเธอรีนเธอมาจากต่างดาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเคยทำหนังดีไง
อืม อืมแคทเธอรีนคือใครครับ
แคทเธอรีนเคนเนดีเนี่ยคือลูกหม้อของจริงๆของวงการหนังเป็นคนที่อยู่ในวงการหนังเนี่ยมานานแล้ว
อืม
อยู่กับสปิลเบิร์กอยู่กับลูคัสเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะรู้ดีไงแต่ตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
เขาเป็นคนที่เก่งนะแต่แค่ยังไม่ได้มีโอกาสแบบอยู่บน top อย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกไหม แล้วประเด็นก็คือพอเธออยู่ในแบบคุมบังเหียนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเคยเห็นอินเดียนาโจนไหมที่มัน
อืม
เวลาใครหลับตาก็จะนึกถึงภาพอินเดียนาโจนก็คือแฮร์ริสันฟอร์ดถูกไหมแต่แคทเธอรีนคือทำลายทุกอย่างคือเปลี่ยนให้เป็นผู้หญิง
อืม <chuckles>
แล้วก็ทำให้มันดูเกย์ คือเนี่ยในเรื่องก็จะแซวแค่เนี้ย คอนเซ็ปต์แคทเธอรีนนี่คือเปลี่ยนให้เป็นผู้หญิงและให้ดูเกย์
อืม อืม
นึกออกไหม เนี่ยนี่คือปัญหาแหละปัญหาของไอ้ดิสนีย์แหละที่มันมีผลต่อมาเวลแล้วเรื่องนี้จงใจจะทำแบบ
อืม
multiverse ก็คือจะจงใจเจาะไปที่มาเวลแต่พี่รู้สึกแปลกอย่างนึง
อืม
การแซวแบบเนี้ยที่มันเปิดไฟเขียวแรงๆมีการพูดถึงดิสนีย์แล้วชื่อตรงๆแล้วมีหน้าแคทเธอรีนเนี่ย
อืม
อย่างกับว่าเขาต้องการให้ว่า ขำกันเถอะ
อืม
แล้วเริ่มกันใหม่
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นหมวกจริงๆอ่ะหมวกคิดว่าคงไม่ปล่อยให้ไฟเขียวใครมาแซวถูกป่ะเพราะมันภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างลบนึกออกไหม
อืม อืม
แต่พี่คิดว่ามันเป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมนะเพราะว่ามันเป็นอารมณ์แบบ
อืม
nothing to lose อ่ะคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่ายอดมันก็ตกควบๆนึกออกไหมแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือหนังแต่ละเรื่องตัวละครก็ต้องเป็นแบบ
อืม อืม อืม
นึกออกว่าต้องเป็นไบเซ็กชวลบ้างเป็นผู้หญิงเป็นผิวสีเป็นอะไรก็ว่ากันไปบาบาบานะ
อ่า ก็ตามกระแส politics ซึ่งจะบอกว่าตัวดิสนีย์เองอะเขาก็รู้ตัวแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะปรับ
ที่พี่บอกว่าให้สังเกตอยู่อีก2อันอีกเรื่องคืออะไรรู้ป่ะคือเรื่องจริงๆที่ไม่มีใครคาดคิดเว้ย
อืม อืม
ก็คือเรื่อง Echo เว้ย
อืม
คือเรื่อง Echo เนี่ยถ้าเราดูใน Hawkeye Disney Plus เนี่ยคือตัวละคร Echo คือแบบหน่อมหน่อมแนมแนมอ่ะถึงเป็นลูกของ Kingpin นะ
อ่า
จริงๆมันต้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดนึกออกไหมแต่เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยดิสนีย์มันต้องการจะแบบให้
อ่า
Disney Plus เป็นแบบครอบครัวไงก็เลยโทนมันจะหน่อมแนม
อืม
แต่ขอโทษ ไอตัว trailer ที่เพิ่งออกมา มันเป็น Disney Plus slash Hulu
อืม
แล้วหนังแบบ
อ่า
คือจอห์นวิกอะ
อ่า
เลือดสาดอะคือแบบโหดเลือดสาด
อืม
rate ถูกต้องตามที่มันควรเป็นเนี่ยแล้วพี่ดูคอมเมนต์นะของฝรั่งอะเฮ้ยเหมือนทุกคนแบบเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิไปอยู่ไหนมาดิสนีย์
อืม
ทำไมถึงแบบเพิ่งคิดได้
อืม
พี่เลยคิดว่าไอ้การที่มีการแซวของ South Park อะพี่คิดว่าดิสนีย์กับพาราเมาน่าจะมีการไฟเขียวแบบปล่อยให้เล่นอะไรบางอย่างซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
เพราะพี่คิดว่าการแซวกลับมาที่ตัวแล้วมีเรื่องของ Echo เข้ามา พี่คิดว่าตอนนี้ดิสนีย์กำลังจะกลับมาแล้วเว้ย
อืม
และดึงแฟนของ Marvel ตัวจริงที่พี่เกริ่นให้ฟังในตอนแรก
อืมอืม
กลับมาอีกรอบเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่ดีสำหรับ Marvel รอบนี้
เดี๋ยวลองมาฟังกันต่ออีกหน่อยไหมที่ว่าหนังที่จะเข้าปีหน้าจะมีเรื่อง spin-off ของ Spider-Man ที่เข้ามาก็คือ Madame Web Madame Web
มาดามเว็บมาดามเว็บ
แล้วก็จะมี Thunderbolt แล้วก็เรื่องหนึ่งที่คนจับตารอคอยอยู่ซึ่งก็คือกัปตันอเมริกาที่จะกลับมาในภาคBrave New World นะครับ Fantastic Four นี่มีการกลับมาทำใหม่ Blade อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น Blade ภาคไหนแต่ว่าที่น่าจับตามองและน่าสนใจที่สุดก็คือเรื่อง Joker 2
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ของหลายๆค่ายนะกลับมาดูเรื่องของ Marvel ของ The Marvel หน่อยก็คืออีกเรื่องที่4อ่ะที่ควรจะมีพื้นดูสักนิดหน่อย ก็คือ Secret Invasion อันนี้ก็เป็นซีรีส์ใน Disney Plus ถึงจะ ยังคง ได้กระแสค่อนข้างติดลบอยู่แต่ก็ถ้าใครต้องการจะแบบไปดูแบบ The Marvel แบบเก็บทุกเม็ดอ่ะ
อืม
ก็คิดว่าควรจะไปดูแบบปูซะหน่อยละกัน
ก่อนที่เราจะพาไปพูดถึงสถานที่เที่ยวเนี่ย เรามาคุยกันก่อนว่าสรุปจะไปดูในโรงหรือเปล่าสำหรับ The Marvel
โอเคก็ส่วนตัวของพี่เนี่ยถึงจะพูดโจมตีเยอะนิดหน่อยแต่ก็ คิดว่าพี่อยากดูนะ
ยังเรียกว่ายังให้กำลังใจและยัง support อยู่นะฮะ
เออเอ้ยไม่ต้องฟังเหตุผลก่อน
อ่า
อย่างเหตุผลแรกก็คือที่บอกอะว่า ตัวละครสองตัวพี่ไม่ติดก็คือโมนิก้าแลมโบกับตันมาเวลเนี่ยพี่ไม่ติด
อืม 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 อืม
อาจจะติดแค่น้องอีหมานเฉยๆ
อืม
แต่สิ่งที่อยากดูคือกิมมิค
อืม
เพราะว่าพี่ดู trailer นะมันมีการแบบสลับตัวเกิดขึ้นอะไรเงี้ยธีมหลักของเรื่องนี้คือเวลาใครจะใช้พลังแล้วจะมีการสลับที่กัน
อ่า
สมมติว่ามิสมาเวลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเขาจะใช้พลังปุ๊บมันก็จะไปสลับกับกัปตันมาเวลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไอ้กิมมิกเนี้ยที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือมันเป็นกิมมิกจริงๆที่อยู่ใน comic ด้วย
อืม
คือมันมาจากกัปตันมาเวลในปี 1960นี่แหละเป็นของกัปตันมาเวลจริงๆใน comic นะ
อืม
คือตัวกัปตันน่ะจะสลับกับมนุษย์ที่ชื่อว่าลิกโจนโดยการใช้ไอ้นี่เหมือนกันก็คือ Negaband เหมือนกัน
อืม
พอดูจาก trailer นะเจ๋งดีอ่ะเลยพี่รู้สึกว่ามันน่าจะสนุก
อืม
ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้พี่เข้าไปดูครับ
อืมโอเคสำหรับตัว ผมเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเดาทางได้ถูกอยู่แล้วแหละว่าคงไม่น่าจะได้เข้าไปดูเพราะว่า อย่างก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ติดตามอย่างตัวกัปตันมาเวลหรือว่าดูใน Disney Plus อย่างMiss Marvel หรือว่าจะเป็น ในตระกูลของ Marvel อันเนี้ยนะเลยคิดว่าถ้าเข้าไปดูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้รู้เรื่องก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคงจะลองไปดูหนังของภาคก่อนๆดูก่อนว่าเฮ้ยมันสนุกหรือว่ามันนี่หรือเปล่าหรือว่าก็คงคิดว่าเดี๋ยวรอ
อือฮึ
stream เนี่ยแหละ
ลวด
ครับผมทีนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สถานที่เที่ยวกันดีกว่าแต่รอบนี้ขอเรียกว่า ทำอะไรต่างออกไปนิดนึงเราจะไม่ได้พูดถึง
อือฮึ
location ถ่ายหนังหรืออะไรพวกนี้เนาะ
อือฮึ
เราจะพูดถึง ค่ายดิสนีย์หรือ Marvel ที่เคยมาเยี่ยมเยียนเมืองไทย
อื
หรือว่า
ม
ค่ายหนังที่เคยเข้ามา ทำสถานที่ท่องเที่ยวหรือการตลาดในไทย ปัจจุบันยังอยู่หรือเปล่ามีทั้ง เข้ามาและออกไป
มันยังไงครับเนี่ยคือมันเป็นการที่มาโปรโมทอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการที่ว่ามาเปิดให้เข้าไปท่องเที่ยวได้เลย
เราเคยได้เคยเกริ่นจริงๆเราได้เคยเกริ่นแล้วรอบหนึ่งเป็นเรื่องของงานดิสนีย์ที่ครบรอบ100ปีนะเขาก็ไป co กับตัวของเอเชียทีค ซึ่งเขาเพิ่งมาเปิดตัวเมื่อสักต้นปีนี้แล้วก็แต่เขาจัดเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นช่วงเวลาไม่ใช่เป็น
อืม
permanent exhibition
อือฮึ
ในงานเนี้ยเขาชื่อว่างาน Disney 100 Village at Asiatique
อือฮึ
เขาก็เอาใจสาวกดิสนีย์แหละ เนื่องจากแบบบ้านเราไม่มีดิสนีย์แลนด์นะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น Pop Up Event มันไม่ได้ มันต่างจากดิสนีย์แลนด์เยอะ มันมากับธีมแล้วก็โซนที่มีหลากหลายรูปแบบ เหมือนคล้ายๆเหมือนพี่น็อตเข้าไปดูในโซนสวนแล้วเขาก็จะมีกิมมิคนั้นๆอ่ะ
อืม
ก็มีรูปปั้นให้ไปถ่ายรูป
อือฮึ
มี stand มีเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนเป็น
จุดถ่ายรูปนั่นแหละ <laughs>
จุดถ่ายรูป <laughs> เราก็พยายามคิดว่าจะพูดยังไงให้มันดูดีนะแต่มันก็คือจุดถ่ายรูปที่มาก็มี
อ่าอ่าอ่า
Star Wars อันนี้ก็น่าสนใจนี้ก็เข้าไปมีทั้งแบบเข้าฟรีและเสียตังค์อะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อื ม
สำหรับคนที่ชอบตัวเรื่อง Frozen อันนั้นก็ต้องซื้อบัตรเข้างานเขาก็มีแบบหลากหลายว่า เข้าโซนนี้ฟรีเข้าโซนนี้เสียตังค์หรือว่าจะเข้าอะไรอย่างนี้เข้าไปอันนี้ก็เป็นงานที่เอเชียทีคแต่ตอนนั้นไปก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาหรือ ตื่นเต้นสักเท่าไหร่พอรู้สึกว่า เหมือนเป็นเหมือนพ่อแม่พาลูกน้อยไปเที่ยวซะมากกว่าอะไรอย่างนี้นะ
อือฮึ
สำหรับตัว Star Wars เองก็ ความน่าสนใจก็คือเอาหุ่น Star Wars ไซส์เท่าคนจริงเข้ามาจัดแสดงโชว์อะไรเงี้ย
อื
แต่ก็ไม่ได้มีเยอะไงแล้วก็มีโซน
ม
Marvel เหมือนกัน แต่อันนี้งานนี้ก็จบไปแล้วเมื่อกลางปี อีกอันนึงอันนี้แฟนพันทิปได้เขียนรีวิวเอาไว้ซึ่งปัจจุบันไม่ได้มีแล้วนะไม่ต้องไป
อืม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 
แต่ว่าจะแค่มาเล่าสู่กันฟัง
อือฮึ
เขาตั้งหัวข้อกระทู้ไว้ว่า Marvel หรือ Marvel
มาเฟล
Marvel ได้มาตั้งเหมือนเป็น Exhibition เป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีเวนต์เหรอเป็นมันเหมือนเข้าไปซื้อมันเป็น
เอ็กซ์โปอย่างงี้ไหม
Expo เข้าไปซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปแบบมันเรียกว่าเป็น Experience ได้ปะเป็นเหมือนกึ่ง Expo Experience เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เหมือนเข้าไปดูหนังนั่งเป็น 4D ยิงเลเซอร์แล้วก็อาจจะมีกิมมิคมีอะไรให้ดูให้เล่นเป็นสื่อมัลติมีเดีย
อือฮึ
หรือว่าอาจจะมีตัว Iron Man ขึ้นมาโชว์แต่ว่าไม่ได้เป็นเครื่องเล่นไม่ได้เป็น theme park
อืมอืม
น่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อาจจะมี merchandise มีร้านขายของสำหรับแฟืนซึ่ง
อ ม
เปิดได้ไม่ได้นานเท่าไหร่ซึ่งเขาทำใหญ่มากนะเขาบอกว่ามากกว่า 20,000 ตารางเมตรที่ใช้ไป
อื
เป็นเหมือน
ม
complex แต่เชื่อไหม บ้านอยู่โซนนั้นน่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ <laughs> อันนี้
ไม่จริงๆถ้าจัดแบบแถวนู้นคนเยอะจริงๆอะมันต้องมีรถแห่ต้องแบบสองแถวอ่ะ พวกเรามาดูมาเวลครับจัดที่
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ห้างชั้นนำอะไรอย่างเงี้ย
จะมีรถแห่แต่ราคามันไม่ใช่รถแห่ต้องบอกพี่น็อตก่อน เพราะว่าอันเนี้ยราคา
เออ
ค่าตั๋วน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนตัดสินใจที่จะไม่ได้เข้าแต่ก็มีต่างชาติที่เขาสนใจนะคือเขามาเที่ยวบ้านเราแล้วเขาตั้งใจมาอันเนี้ย
อืม อ่าฮะ
แต่ได้คอมเมนต์ที่แย่ๆกลับก็คือว่าผม
ไม่
book ไปแต่สรุปว่ามันปิด
อ่าฮะ เอาละ
<laughs> แล้ว refund ไม่ได้ โอ้โห
โหโหดเลย
งามหน้ามากเพราะว่าราคาค่าตั๋วเนี่ย 1,500 บาท
อื
ซึ่งหลายคนเอาไปเทียบกับ
ม
theme park สวนสนุกไงก็อันนี้ก็จะประมาณนี้แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนแล้วอยากแบบ สายหนังสายภาพยนตร์นะ ตอนนี้ถ้าจะใกล้เคียงสุดที่บ้านเรายังหลงเหลืออยู่นะ
อ่าฮะ
อาจจะต้องบอกว่าเป็นสวนน้ำ
อ่า
ซึ่งครั้งหนึ่ง จำได้ไหมที่เขาโปรโมทเยอะๆ คือสวนน้ำ Cartoon Network
อืม
ปัจจุบันไปแล้วเหมือนกัน ไม่อยู่แล้วส่วนนะ
เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ
แต่ก็ยังมาอยู่ในธีมภาพยนตร์ก็คือ Columbia Picture
อ่า
อันนี้ถ้าใครสนใจก็อาจจะไปได้ก็มีเหมือนสวนน้ำที่เป็นอันนี้น่าจะชอบนะ Ghostbuster ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ Hotel Transylvania
อ่า
อะไรอย่างนี้ นี่พามีหลานๆเนี่ย พาไปน่าจะอินอยู่ ก็มี Ghostbuster Jumanji Hotel Transylvania Surf Up Bad Boy อันนี้หนังใช่ป่ะ Bad Boy ที่วิลสมิธเล่นป่ะ
แบดบอยนี่มันมี <laughs> มันจะเล่นอะไรได้
ไม่รู้ มันอาจจะเป็นโชว์ มันอาจจะเป็นโชว์อันเนี้ยเออ แล้วก็มี
อ๋อ เดี๋ยวนะคนไทยมาเป็นคู่หูแบดบอย
ซอมบี้ <laughs> อาจจะโชว์ขับรถอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่มันเลสซิตมากเลยนะ
<laughs> แล้วก็มี Zombieland เอออันนี้น่าสนใจ
อ่า อันนี้น่าสนใจ
อ๋อ Bad Boy เขา <laughs> บ้านเราคือโกคาร์ทรถบัม
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> รถบัมรถบัมซึ่งส่วนน้ำนี้ก็อยู่ที่ ชลบุรี แถวพัทยา
อ่ะก็ เวลาใครไปพัทยาก็ส่วนใหญ่ก็จะแวะเวียนกันไปเล่นน้ำ
ใช่ อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตาม ช่องของเราได้นะครับที่ Lighthouse Travel นะครับ เรามีทั้งทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ